เดี๋ยวเราจะ ยกลำตัวขึ้นมาแล้วเราจะดันหลังโค้งไปด้านหลังค่ะหายใจเข้า เอามือ ชี้ ฝ่ามือลง หาพื้นนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดันลำตัวขึ้นหาเพดานนะคะ สองสามสองหนึ่ง ลำลงค่ะ นั่งลงทับส้นเท้านะคะ เอา ข้อเท้าทั้งสองข้างวาง หัวเข่าขวาอยู่บนหัวเข่าซ้ายนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยกแขนขวาขึ้น หายใจเอาแขนซ้ายอ้อมไปจับ มือ ประสานกันด้านหลังนะคะหายใจเข้าหายใจออกยืดลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัว เอาเข่าวางที่เอาคางวางที่เข่านะคะค้างไว้สามสองหนึ่งค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะคลายมือออกค่ะเปลี่ยนข้างนะคะเอาขาขวาหัวเข่าขวาไว้ด้านหลังนะคะ หัวเข่าซ้ายอยู่ด้านบนนะคะ ปลายเท้าทั้งสองข้างขยับเข้ามาหาลำตัวให้ได้มากที่สุดนะคะแต่ว่าสะโพกทั้งทั้งสองข้างต้อง ติดพื้นนะคะไม่เขย่งข้างใดข้างหนึ่งขึ้นนะคะสะโพกจะบิดนะคะ ถ้าถ้าจะเพี้ยนไปนะคะเอ่อกระดูกสันหลังจะทั้งจะอยู่ไม่ไม่เป็นเส้นตรงนะคะเพราะฉะนั้นการที่สะโพกทั้งสองข้างแนบชิดติดพื้นนี่คือสิ่งสำคัญนะคะเป็นไคลแม็กซ์ของท่านี้เลยนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆ เอามือทั้งสองข้างประสานกันด้านหลังนะคะ จับได้ถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ มือทั้งสองข้างการบิดทั้งสองข้างความยืดหยุ่นจะต่างกันเป็นเรื่องปกตินะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆโน้มพับตัวลงไปหาพื้นนะคะเอาคางแตะที่ หัวเข่าซ้ายได้เลยค่ะถ้าใครไหวนะคะไม่ไหวได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะคลายมือสองข้างออก ไปที่นั่ง พับเข่านะคะ เอาข้อศอกติดพื้นนะคะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะวาดแขนขวา ไปด้านหลังนะคะเอา เอามือซ้ายค้ำไปที่ ข้อเท้าหรือปลายเท้า ปลายเท้าซ้ายนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งยกลำตัวกลับขึ้นมาทำเหมือนกันเลยนะคะเปลี่ยนข้างนะคะหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นหายใจออกค่อยๆเอนตัวเอามือขวาไปจับที่ปลายเท้าขวาค่ะแล้วส่งมือซ้ายขึ้นหาเพดาน มองขึ้นหาเพดานนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นี่ เมื่อกี้เราโค้งหลังเมื่อกี้เราข้างไปแล้วนะคะเราจะโค้งหลังอีกรอบนึงนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ดันสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้สามสองหนึ่งยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะนั่งทับส้นเท้าส่วนท่าหมอบกราบนะคะยื่นมือไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนท่าเด็กนะคะท่าหมอบกราบถ้าใคร ไม่รู้สึกท่านี้ยังไม่รู้สึกตึงมากพอก็เอาแขนทั้งสองข้างวางไว้ข้างลำตัวก็ได้นะคะ ทำไว้สามสองหนึ่ง ค่อยๆค่อยๆเอามือทั้งสองข้างจับที่ปลายเท้า จับที่ปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะเดี๋ยวเราจะเอาหน้าผากปักพื้นกันนะคะเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีเพิ่มขึ้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้นพร้อมกับดันหน้าผากดันกลางศีรษะมาปักที่เสื่อเลยนะคะค้างไว้สามสอง โค้งหลังเยอะๆนะคะท่านี้ นั่งทับส้นเท้าแล้วค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆพยุงตัวขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าลุกพรวดพราดเลยอาจจะทำให้หน้ามืดได้นะคะเพราะเมื่อกี้เลือดลงไปเลี้ยงที่สมองนะคะ ยืดเท้าทั้งสองข้างออกมาด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะบิดตัวกันนิดหน่อยนะคะเพื่อให้กระตุ้นช่องท้องได้ทำงานด้วยนะคะ เอา ยกเท้าขวามาคว่ำเท้าซ้ายนะคะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจออกบิดลำตัว บิดลำตัวไปทางด้านขวาแขนซ้ายขัดกับหัวเข่าขวาเอาแขนขวาวางไว้ด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวาไปนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งกลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ เอาเท้าขวาคว่ำเท้าซ้ายค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้าหายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายค่ะเอาข้อศอก ขวาขัดไปที่หัวเข่าซ้ายเอามือ เอามือซ้ายวางที่ด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกบิดลำตัวไปทางด้านซ้ายมองไหล่ซ้ายนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งกลับมาตรงกลางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้าท่าในวันนี้นะคะเป็นโยคะโปรช่วยยืดเหยียดร่างกายนะคะสามารถฝึกได้ในทุกๆวันเลยนะคะเป็นท่าพื้นฐานง่ายๆที่ทุกคนน่าจะทำตามได้แล้วแหละเพราะว่าฝึกกันมาหลายปีแล้วเนาะอันนี้แค่มาร้อยท่าเพิ่มให้แล้วก็ให้เพิ่มความยืดเหยียดด้านหลังเพิ่มให้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ